อัปเดตโครงการเราผูกพัน ข้าราชการไม่ต้องลงทะเบียน เช็คเงื่อนไข ใครมีสิทธิ์รอรับเงินได้เลยนะครับ และจะมีข้าราชการกลุ่มไหนบ้างที่จะได้รับเงินเยียวยา และจะได้รับเงินเมื่อไหร่นั้นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับต้มยำกุ้งทีวีมีเรื่องราวดีๆมาฝาก และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา หลังจากมาตรการเราชนะออกมาเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย โดยการจ่ายเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาท ให้ใช้จ่ายซื้อสินค้าและค่าบริการต่างๆ ก็มีประเด็นหนึ่งที่ยังคงคาราคาซังก็คือ กลุ่มตกหล่นจากเกณฑ์ของมาตรการที่กำหนดไว้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มข้าราชการ ลูกจ้างชั่วคราว ลูกจ้างของรัฐ และรัฐวิสาหกิจที่มีรายได้น้อย แต่ล่าสุดมีข่าวดีออกมาแล้วนะครับ ที่จะมีการช่วยเหลือกลุ่มดังกล่าวผ่านมาตรการเราผูกพัน ล่าสุดนายกฤษดา จีนวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพข้าราชการในโครงการเราผูกพันนะครับ ว่าขณะนี้มาตรการเราผูกพันอยู่ในขั้นตอนพิจารณาเงื่อนไข ว่าจะใช้เกณฑ์จากฐานเงินเดือนของข้าราชการตั้งแต่เงินเดือนเท่าไหร่ลงไปนะครับปัจจุบันมีข้าราชการในระบบจำนวน หนึ่ง ล้านคน และลูกจ้างหรือพนักงานรัฐอีก สองแสน คน ซึ่งกระทรวงการคลังจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปพิจารณานะครับว่าใครสมควรจะได้รับความช่วยเหลือบ้าง ต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลไม่มีการปรับฐานเงินเดือนข้าราชการมานานกว่า สิบ ปี เนื่องด้วยข้อจำกัดทางด้านงบประมาณ โดยครั้งล่าสุดจะเป็นการปรับฐานข้อมูลเงินเดือนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งผ่านมานานมากแล้ว ดังนั้นจึงต้องดูว่าควรจะช่วยเหลือคนกลุ่มนี้อย่างไรบ้างนะครับคำถาม ข้าราชการจะได้รับเงินเยียวยาจากโครงการเราผูกพันเท่าไรนะครับ สำหรับในประเด็นเงินเยียวยาที่กลุ่มข้าราชการที่มีรายได้น้อยจะได้รับจากมาตรการนี้ ปลัดกระทรวงการคลังอธิบายว่าวงเงินที่ข้าราชการจะได้รับจะได้น้อยกว่ามาตรการมสามสิบสามเรารักกันที่ช่วยเหลือในระบบประกันสังคมเป็นจำนวนเงินรายละ สี่พัน บาทอย่างแน่นอนนะครับ คำถามต่อมานะครับ ข้าราชการจะได้รับเงินเยียวยาเมื่อไรและอย่างไรนะครับ ข้าราชการที่มีรายได้น้อยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน เนื่องจากกระทรวงการคลังมีฐานข้อมูลอยู่ในระบบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามก็ยังอยู่ในระหว่างการทบทวนว่ารูปแบบการช่วยเหลือนั้นจะเป็นอย่างไร เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์มากที่สุด เนื่องจากปกติแล้วกรมบัญชีกลางมีการจ่ายเงินให้ข้าราชการเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นในมาตรการเราผูกพันจะเลือกเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารข้าราชการที่มีรายได้น้อย หรือจะเป็นการโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพราะข้าราชการบางส่วนได้รับสิทธิ์ในมาตรการคนละครึ่ง และมีการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะครับ และข่าวต่อมานะครับ เราชนะเช็คสิทธิ์กลุ่มที่หนึ่ง ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน รับเงินงวดสุดท้ายวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสี่ พร้อมรู้วิธีการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ โดยประชาชนผู้ที่เข้าข่ายกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนในโครงการเราชนะ เพราะกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติ โดยรัฐจะโอนเงินให้เลยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ซึ่งมาตรการนี้ได้เริ่มโอนเงินเยียวยาให้แล้วตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นงวดที่หนึ่ง วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นงวดที่สองนะครับ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ เป็นงวดที่สาม วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เป็นงวดที่สี่ วันที่ ห้า มีนาคม เป็นงวดที่ห้า วันที่ สิบสอง มีนาคม เป็นงวดที่หกนะครับ แล้ววันที่ สิบเก้า มีนาคม เป็นงวดที่เจ็ด ซึ่งเป็นงวดสุดท้าย โดยรัฐจะโอนเงินให้ทุกๆวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์เลยครับและในสัปดาห์นี้จะเป็นการโอนเงินเยียวยางวดสุดท้ายให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจนอีกครั้งนะครับ ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกสี่ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หรือ เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของรายได้นะครับ โดยประชาชนกลุ่มที่หนึ่งของโครงการเราชนะ จะได้รับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับเงินก้อนนี้สามารถใช้จ่ายกับร้านธงฟ้าประชารัฐที่มีเครื่อง อี ดี ซี หรือร้านธงฟ้าที่ใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่ง และร้านค้าเราชนะนะครับ คำถาม กลุ่มบัตรคนจนจะได้เงินในโครงการเราชนะกี่บาท และใช้จ่ายเงินยังไงนะครับ ข้อแรก กลุ่มบัตรคนจนที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลืออยู่แล้ว แปดร้อย บาทต่อเดือน และจะได้รับเงินเราชนะเช็คสิทธิ์ช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกคนละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อสัปดาห์ หรือ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ รวมวงเงินต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการจำนวน ห้าพันสี่ร้อย บาท ข้อสอง กลุ่มบัตรคนจนที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลืออยู่แล้ว เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน และจะได้รับเงินในโครงการเราชนะช่วยเหลือเพิ่มเติมอีก เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์ หรือ สองพันแปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ วงเงินต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการจำนวน ห้าพันหกร้อย บาท ข้อสาม กลุ่มหนึ่งจะได้รับเงินเป็นรายสัปดาห์ต่อเนื่อง แปด สัปดาห์ จนกว่าจะครบจำนวน ห้าพันสี่ร้อย บาท หรือ ห้าพันหกร้อย บาท ตลอดระยะเวลาโครงการนะครับ ข้อสี่ วิธีใช้จ่ายเงินสำหรับโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มหนึ่ง สามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการผ่านบัตรคนจน โดยต้องไปซื้อของที่ร้านธงฟ้า ร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่ง และร้านค้าที่ร่วมโครงการเราชนะนะครับ แต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และข้อห้า สำหรับร้านค้าต่างๆ สามารถรับเงินค่าซื้อสินค้าจากลูกค้าโดยผ่านเครื่อง อี ดี ซี แต่ถ้าร้านไหนไม่มีเครื่อง อี ดี ซี ก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถุงเงิน เพื่อรับเงินลูกค้าโดยวิธีสแกนบัตรคนจนของลูกค้าแทนนะครับ สรุประยะเวลาในการใช้เงินในโครงการเราชนะ แม้ประชาชนกลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจนจะได้รับเงินงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายจนครบวงเงิน เจ็ดพัน บาท แต่ก็ยังสามารถใช้จ่ายจากสิทธิ์ในโครงการเราชนะได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ หากพบปัญหาในการลงทะเบียนสามารถเข้าไปตรวจเช็คสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือเราชนะเช็คสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับ และถ้าหากไม่ได้รับความสะดวกสามารถโทรสอบถามได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ